เนื่องในมหาวโรกาสนะครับที่นะครับสมเด็จพระพันปีนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยทางกรมธนารักษ์นะฮะคุณผู้ชมก็ได้มีการจัดทำแล้วก็เปิดจำหน่ายนะครับ
ครับ
แลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 65 นี้นะครับ
ครับ
คุณอาคมนะครับเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์นะครับได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นการเฉลิมพระเกียรติและก็น้อมในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับที่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับทรงปฏิบัติราชกรณียกิจนานับประการนะครับเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรและความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดแก่แผ่นดินเนี่ยตลอดมานะครับโดยการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะมีเหรียญเนี่ยประกอบไปด้วยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก4ชนิดนะฮะคุณผู้ชม ก็คือเหรียญทองคำขัดเงาชนิดราคา 20,000 บาทนะครับจำหน่ายในราคา
ครับ
40,000 บาท
ครับ
เหรียญเงินขัดเงานะครับชนิดราคา 1,000 บาทจำหน่ายในราคา 3,000 บาทนะครับเหรียญโลหะสีขาวขัดเงาครับก็คือเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับชนิดราคา 20 บาทจำหน่ายในราคา 200 บาทนะครับและเหรียญโลหะสีขาวครับเป็นทองแดงผสมนิกเกิลเหมือนกันชนิดราคา 20 บาทอันนี้จ่ายแลกนะครับในราคา 20 บาทเท่ากันครับคุณก้อง
เท่ากันครับ
นะครับโดยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติทั้ง4ชนิดนะครับจะมีลวดลายดังนี้นะครับคุณผู้ชมด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางของเหรียญนะครับมีพระรูปนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทรงกุณฑลเพชรทรงฉลองพระองค์ชุดไทยนะครับทรงผ้าทรงสะพักประจำเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับแล้วก็เฉวียงพระอังสาทรงสายสร้อยมหาจักรีดาราจักรีและสายสะพายจักรีนะครับเบื้องซ้ายประดับดวงตราปฐมจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่9นะครับชั้นที่1ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างนะครับมีข้อความว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมตรงกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยนะครับพระนามาภิไธยย่อนะครับสก อยู่ภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารีนะครับเบื้องล่างมีข้อความว่า 20,000 บาท 1,000 บาท 20 บาทนะครับตามลำดับ ภายในวงขอบเหรียญครับเบื้องบนมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษานะครับด้านล่างมีข้อความว่า 12 สิงหาคม 2565 แล้วก็มีคำว่าประเทศไทยนะครับ
ครับ
โดยจะมีจุดกลมนะครับขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างเลยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
อ่าครับ ครับ
ส่วนเหรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับหรือที่เรียกว่าเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบนะครับเหรียญเงินชนิดบุรุษและสตรีครับจำหน่ายราคาเหรียญละ 1,600 บาทนะครับโดยมีลวดลายด้านหน้าดังนี้นะครับด้านหน้ากลางเหรียญเนี่ยมีรูปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทรงกุณฑลเพชรทรงฉลองพระองค์ชุดไทยนะครับทรงผ้าทรงสะพักประจำเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับเฉวียงพระอังสาทรงใส่สร้อยมหาจักรีดาราจักรีและสายสะพายจักรีนะครับ พระอังสาเบื้องซ้ายประดับดวงตราปฐมจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์นะครับรัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 นะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็มีอักษรพระนามาภิไธยย่อสกนะครับอยู่ภายใต้พระมหามงกุฎภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ขอบด้านนอกนะครับด้านหน้าเบื้องบนมีอักษรพระนามาภิไธยสก อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับด้านหลังขอบนอกนะครับมีห่วงสำหรับบุรุษใช้ห้อยกับแพรแถบกว้าง 32 มิลลิเมตรสำหรับสตรีนะครับใช้ห้อยกับแพรแถบนะฮะแล้วก็ผูกเป็นรูปแมลงปอด้วยนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับและเหรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะเปิดจำหน่ายจ่ายแลกนะฮะตั้งแต่ในวันที่ 11 ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
นะโดยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับคุณผู้ชมก็จะมีที่กรมธนารักษ์ถนนพระราม 6 นะครับที่กรุงเทพนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็โทรได้เลยนะครับ 02 278 5439 นะครับแล้วก็ที่กองบริหารเงินตราถนนพหลโยธินนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับก็โทร 02 นะฮะ565 7944 นะครับพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ปนานุรักษ์นะครับถนนจักรพงศ์กรุงเทพมหานครครับ 02 282 0820 นะครับ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ 76 พื้นที่ทั่วประเทศเลยแล้วก็ที่ออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนของเหรียญเฉลิมพระเกียรติครับคุณผู้ชม <coughs> ขออภัยครับเปิดจำหน่ายแล้วก็จ่ายแลกนะครับณกรมธนารักษ์ถนนพระรามที่ 6 กรุงเทพมหานครนะครับโทร 02 278 5439 พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ปนานุรักษ์ถนนจักรพงศ์นะครับโทร 02 282 0820 นะครับแล้วก็มีที่พิพิธภัณฑ์บางลำพูถนนพระสุเมรุนะครับแล้วก็โทร 02 281 9812 นะเป็นต้นนะครับ